ยายอย่าเพิ่งไปรื้อเจ้าของเดี๋ยวเขาว่าเอา
เอ้า คนมาอยู่แล้วไง
อันนี้จองแล้วนะคุณผู้ชมหลังนี้จองแล้ว
เอา
เห็นสวยๆบ้านสวนอย่างนี้ไม่ได้แล้วเห็นแกะไปเรื่อยเลยนี่คุณผู้ชมมาดูวิวก่อน
อะไรวะ ทำไมอะ
อ่ะอันนี้คือบ้านสวนเกษตรริมเมืองจำได้ไหมใครยังจำเขาโครงเก่าได้ไหม
อ๋อ เฮ้ยยายจำไม่ได้แล้วแปลงเนี้ยเมื่อก่อนมันไม่มีต้นไม้นะ
นี่ดูความสวยนี่เห็นไหม
ทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมมีได้นะคุณผู้ชมก็มีได้นะ
อยากจะมีใครอยากจะมีฝันแบบนี้ใช่ไหม
หลังนี้1ไร่หลังนี้2ไร่
เออ
แล้วสวนเนี่ยคือเขาทำไว้ครบจบหมดเลยปลูกไว้เต็มพื้นที่ผลไม้นี่แทบจะเรียกว่าโอ้โหเต็มอ่ะ ไม่มีที่เดินแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ก็ยังว่าเลยเราจะเข้าไปได้ยังไงวะเนี่ย
<laughs> มะม่วงมะเขือมะพร้าว
ทุเรียน
กระท่อม ทุเรียน
อินทผลัม
โอ้โห
ส้มโอ
ปลูกเต็มแล้วในบ่อก็เลี้ยงปลาอีก
นี่ฉันในบ่อปลูกไม้ที่ต้นได้สงสัยจะปลูกในบ่ออีกเนี่ย
ใช่ก็กะว่าจะไปจิ้มอยู่อะไรกันครับเนี่ย
<laughs>
คือโครงการนี้มันมีตอนนี้สร้างมา4หลังตอนนี้ขายไปแล้วจองไปแล้ว3เหลือ1หลัง
หลังไหนอีกวะ
หลังนี้เลยเป็นสีเขียวน้ำทะเลนี่คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูกว้างๆตรงนู้นก็ได้อ่ะเดี๋ยวพาไปดู
อ๋อ
กว้างๆคือหลังเนี้ย1ห้องนอน1 ห้องน้ำ
หนึ่ง เออ
มีโซนว่างๆอาจจะก้อนเป็นห้องพระได้กันแล้วแต่
อ๋อ
นะแต่ว่าหลักๆคือหลังเนี้ยพิเศษที่สุด คือมีระเบียงอยู่ข้างบน
ระเบียงกว้างๆเลยข้างนอก
ถูกต้องเป็นตัว L ระเบียงยาวไปด้านข้างหน้าบ้านถัดไปด้านข้างเลยคือถ้ายืนข้างบนนี้มองเห็นวิวทั้งหมด
เออ ดูทั้งหมดดูทุ่งนาทั้งหมด
หลังอื่นไม่มีนะหลังอื่นไม่มีแต่ว่า
เอา
pattern เดียวกันคือ1บ่อน้ำ
บ่อน้ำ
1บ่อน้ำ1ศาลา
ศาลาริมน้ำ
1บ้าน
เออ
1ที่ว่าง
ล่องสวน
1ร่องสวน
เออ
คือร่องน้ำก็ทำไว้ร่องแบบ เชื่อมถึงกันหมด
อ๋อ
แล้วไฟฟ้าประปาคือพร้อม นะบนเนื้อที่
1 ไร่ครึ่ง
1ไร่ครึ่งคุณผู้ชม 1ไร่ครึ่งพร้อมบ้าน1 หลัง
เอ็งก็จะเพิ่ง น่าถามมาไวจังวะยายก็ยังงงอยู่เนี่ย
ราคา 1,750,000 ตอนนี้ก็ พิเศษให้จัดโปรให้
โปรลดราคาเหลือ1,900,000
ถูกต้องครับผม
บ้าแล้วมั้ง
ต่างกันตั้ง 200,000 ไม่ใช่ 1,700,000 ถ้วนเอาไปเลยโฉนดคุณแดงพร้อมโอน
เออ
นะแล้ววิวนี่ไม่ธรรมดานะแต่อย่าหาว่าเราเดินทาง เห็นทุ่งนาเห็นจากการดานไม่ใช่นะคือละแวกรอบๆมันจะมีแต่บ้านมีบ้านเรือน
ถนนลาดยางนี้200
เยอะ
เมตรเอง
ถูกต้องครับผมเราออกไปถนนลาดยางตรงเนี้ยเราขี่มอไซค์ขี่จักรยานแต๊ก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  200 เมตรถึงถนนลาดยางเลย
เออ อ๋อ
ฝั่งร้านค้าก็อยู่ตรงนั้น
เออ
เข้าไปตัวอำเภอดอนเจดีย์ประมาณสัก5 กิโลได้ไหม
ดอนเจดีเนี่ย
3-4 โลได้ปะ
กวามันต้องไปนี่พอวิ่งขึ้นถนนคันคลองไปแล้วคันคลองไปก่อน
3 โล่ ประมาณ ก็ถึงปั๊มปตท.ดอนเจดีย์3 โลครึ่งละกันเนาะ3 โลครึ่งไปองค์ดอนประมาณ4 โล
4 โลกว่า
ตรงนั้นเป็นตัวอำเภอใหญ่แล้วก็ถ้าจะไปตลาด100 ปีสามชุกก็ประมาณ7 โล
ประมาณนั้น
โลตัสสามชุกอยู่ตรงนั้น
เออ
แต่ไม่ต้องห่วงอันนี้คือติดถนนสาธารณะไฟฟ้า นะกวางนี่พาดน้ำประปา น้ำประปาอยู่ตรงนั้นก็ได้นะเดี๋ยวจะเปิดให้ดูแล้วดูเสียงเอาละกัน
ไม่ เอ็งบอกไม่ต้องห่วงนะยายแก่ๆเงี้ยมาอยู่คนเดียวเนี่ยเพื่อนบ้านไม่มีแล้วมั้ง
ก็เนี้ยเขาอยู่เนี่ยเขามาทำแล้วไม่เห็นเนี่ยที่ยายไปแคะเขาอะ เห็นไหม
มีคนมาอยู่แล้ว
มีอยู่แล้วนู่นหลังนู้นก็อยู่
มีคนมาอยู่แล้วอีก
มีอยู่แล้ว
เอานู่นล่ะนู่นล่ะ
นู่นกำลังจะมาอยู่รอสร้างให้มันแล้วเสร็จแล้วมะ
อ๋อ
รอสร้างไปแล้วเสร็จ
ตอนนี้กำลังปรับทำทรงทำสีเนาะ
ถูกต้องการอันนี้ก็เหลือเป็นของท่านคุณผู้ชมแล้วแหละ
ใครสนใจอ่ะ
ก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่อยู่ด้านบนนะ 0805635394 หรืออีกเบอร์ 10929799145 แล้วแต่
หรืออีกเบอร์หนึ่ง
0811
<laughs> พอเหอะ
หมดแล้วเนาะ
เออ
เอางี้ดีกว่าใครอยากได้บ้านสวนแบบเน้นจบๆเลยก็ลองมาดู
สามชุกสุพรรณบุรี1 ไร่ครึ่ง
จ้ะถ้าซื้อสดก็ดีเลยพร้อมโอนแต่ถ้าใครจะกู้ธนาคารก็ลองมาคุยกันได้
แล้วแต่เครดิตของท่าน
เรา เดี๋ยวเราดำเนิน เดี๋ยวเราประสานเรื่องการกู้ให้
อ่ะ
อีกทีหนึ่งเรามีทีมช่วย
อ๋อ
นะจ๊ะเอาประมาณนี้ละกันนะ
อ่ะ
ก็ฝากไว้ด้วยหลังนี้สวยๆสนใจโทรมาครับ ได้นะ
289 Lady Channel 289 Lady Channel โอ้โหทำบรรยากาศประกาศ <laughs> โคตร รับทำสื่อโฆษณาทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เจ้าของแบรนด์เจ้าของสินค้าหรือตัวแทนจำหน่าย ทาง 289 Lady Channel รับทำโฆษณาให้ท่านรับรองไม่ผิดหวัง หรือท่านจะเป็นเจ้าของกิจการร้านค้าเจ้าของอสังหา นี่เลยแต่ต้องดูโพยด้วย <laughs> โพยเพิ่งคลอดเมื่อกี้เนี่ยบทโอ้โหเหลือเกินเลยหรือผู้รับเหมาก่อสร้างสนใจติดต่อโฆษณาเรายินดีรับทำรับงานทั่วประเทศ ในราคามิตรภาพ บริการทุกระดับประทับใจไม่ว่าจะฝนไม่ว่าจะแดดไม่ว่าจะร้อนไม่ว่าจะหนาว เราก็ไปได้ทุกที่รับรองไม่ผิดหวัง
เฮ้ย ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเหรออ้าวแหมสนใจติดต่อ 080 563 53 9 4 4 4 4 4เอ๊ะโคตรไหมโธ่สุดยอดไหม
ไม่ธรรมดา